สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะจะพาทุกท่านไปพบกับหนังสือ fiction ที่มีชื่อค่อนข้างยาวจากประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกว่าซื้อหนังสือเล่มนี้เข้าห้องสมุดนะไม่ได้ซื้อเองนะ เพราะว่าหน้าปกล้วนๆสวยมากนะคะแบรนด์นี้ใช้ได้และวงเล็บเราไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะจ๊ะ นั่นก็คือ Piccolo ต้องขอชมนะคะ จากใจจริงถ้ามีตัวแทนจาก Piccolo ฟังอยู่ คือว่าเธอเลือกปกได้เลิศมากนะคะ เลือก Illustrator ได้เลิศมาก หนังสือเล่มนี้อ่ะโมมานานนะคะ มีชื่อเต็มๆว่าร้านร่ม บริการกาแฟและรับจ้างสารพัดเขียนโดยคุณเทระจิฮารุนะ แล้วก็แปลโดยคุณอภิวัฒน์พวงไทยสงฆ์ซึ่งท่านแปลมาหลายเล่มมาก การันตีฝีมือสุดๆนะคะ เอาล่ะ ตรงหน้าปกเขียนเพิ่มเติมว่า การไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็คล้ายการหยิบร่มออกมากาง กั้นความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ หากแต่มีความจริงที่ว่าไม่มีร่มคันไหนที่กันสายฝนได้ตลอดกาล เป็นไงคะทุกท่าน ประโยคนี้มาก็คือคมกริบนะคะ เหมือนเอาร่มมาแทงหัวใจฉันเลยดีกว่า ว่าไปเรื่อยนะคะ ตรงหน้าปกที่บอกว่าสวยนักสวยหนาที่เดียนขอชมจากใจจริงนะคะ เป็นฤดูหนาวของประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ กิ่งอะไรไปหมดแล้ว อ๋อกิ่งยังอยู่ประธานด้วยทุกท่าน แต่ ใบไม้เกลี้ยงนะคะ แล้วก็มีหิมะปกคลุมทั่วไปนะคะ บ้านนี่มีลักษณะเป็นบ้านสองชั้น แต่เนื่องจากว่าเราอ่านมาแล้ว ก็เลยรู้ว่ามันเป็นร้านนี่แหละ ก็คือร้านร่มนะคะ ตรงชั้นล่างเนี่ยมีสัญลักษณ์ร่มอยู่เลยนะคะ แล้วก็ชั้นบนมีผู้หญิงคนนึงเปิดหน้าต่างออกมา งงมากแม่ ทั้งๆที่อากาศหนาวเป็นเราเราจะขดตัวอยู่เนาะ แล้วเธอก็เหมือนนั่งนะคะ แต่ว่าเหมือนนั่งหันหน้าออกนี่แหละ แต่ไม่ได้แบบมองไปข้างนอกนะคะ เพียงแต่ว่าหลับตาพริ้ม แล้วก็มีหมวกไหมพรม เราต้องบอกว่าเป็นไหมพรม รอบคอเป็นผ้าพันคอรอบคอเธออยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าปิดมาจนถึงจมูกเธอเลยทีเดียว แล้วก็ เถิบออกมาอีกนะคะ ตรงเหมือนกับเป็นช่วงหลังคาชั้นหนึ่ง มีแมวสีขาวตัวหนึ่งนั่งวิปัสสนาอยู่ทุกท่าน ไม่รู้จะพูดคำไหนมากกว่านั้นนางนั่งวิปัสสนาอยู่นะคะ อ่ะ โอเค เราไปดูที่หลังปกกัน ปก ต้องพูดจริงๆนะ ตั้งแต่มีหนังสือมาทุกเล่มเนี่ย อันนี้คืออยากเก็บสุดเพราะว่าปกสวยแบบสวยขั้นเทพนะคะ โอเค หลังปกเขียนว่า ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวหรอก ทุกคนก็เหมือนกัน อามาเนะมิสุบะอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นมนุษย์ที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้ไม่เก่งเรื่องการมีความรู้สึกร่วมหรือเข้าอกเข้าใจคนอื่นและมักถูกมองว่าเป็นคนเย็นชาอยู่เสมอ เธอสังกัดอยู่ที่ร้านร่มร้านกาแฟเล็กๆไร้ชื่อที่ซ่อนตัวอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งมีบริการรับจ้างสารพัดให้กับเหล่าลูกค้าประจำสูงวัย โดยงานที่ว่านี้นะคะมีสามรูปแบบแบบแรกคือการรับส่งผู้สูงอายุที่ไปโรงพยาบาลเองไม่ได้ แบบที่สองคือการเป็นตัวแทนเยี่ยมไข้และแบบที่สามคือการทำงานสารพัดอย่างที่พ่วงมากับสองแบบแรก หญิงสาวที่ไร้อารมณ์ร่วมกับผู้อื่นใช้ชีวิตเหมือนทิ้งสังคมไว้ข้างหลัง และเหมือนพยายามจะฆ่าตัวตายไปทีละนิดด้วยการทำสิ่งแย่ๆกับตัวเองกลับเจอเหตุการณ์บางอย่างจากผู้ใช้บริการที่ร้านร่มจนมีความคิดเกี่ยวกับชีวิตเปลี่ยนไป ความเศร้าเกินจำเป็นคือภาระหนักอึ้งของชีวิตจริงหรือ อ่ะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันเล่าเรื่องในช่วงเหตุการณ์ โควิด สิบเก้า พอดีนะคะ เรื่องแรกเลยต้องบอกว่าชื่อตอนเนาะมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ โควิด สิบเก้า เข้าแล้วค่ะที่รักนะเพราะว่ามาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะคะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องราวของหญิงสาวของเราเนี่ยนะคะ มิจังคือมีหลายชื่อนะบางชื่อชื่อจริงก็มิสึบะเขาเรียกมิจังมิจังนะคะ มิจังเนี่ยเป็นคนที่มีความนิ่ง เหมือนกับเอาเข้าจริงแล้วอ่ะจะบอกว่าเธอไม่เห็นอกไม่เห็นใจคนอื่นเนี่ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นคำแรงไปแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเธอนะคะ เธอก็พักอาศัยอยู่ในร้านร่มแห่งนี้แหละแล้วก็อยู่ดีๆเจ้าของก็เลยเหมือนกับ offer งานให้กับเธอเพราะรู้สึกว่าวันๆเธอก็ดูไม่ได้จะทำอะไรนะ แล้วเธอเองก็ไม่ได้มีความคาดหวังกับชีวิตด้วยสมมุติเหมือนมีคนดูถูกเธอว่าโอ้โหอายุขนาดนี้แล้วหัดทำงานทำการบ้างแล้วมาทำงานอย่างเงี้ยจะไปได้เงินเท่าไหร่นะคือรับจ้างสารพัดว่างั้นนะเธอก็เฉยๆคือข้อดีของเธอเนี่ยเนื่องด้วยว่าเธอเป็นคนนิ่งนิ่งงัน ใครจะพูดอะไรมาเธอก็เฉยนะคะแต่ว่ามันจะมีสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งคือส่วนตัวเข้าใจนะ บุคคลที่เป็นอาการแบบนี้คือมีเพื่อนที่เป็นอ่ะเนี่ยขอเมาส์นอกเรื่อง เพื่อนเป็นชาวต่างชาติแล้วนางบอกว่านางมีอาการที่เขาเรียกว่าเป็นออทิซึมแต่ว่าคนทั่วไปจะไม่รู้ซึ่งเราฟังมาจากเพื่อนอีกทีนะคะคือเขาจะไม่รู้ว่าควรจะต้องทำตัวอย่างไรอย่างเช่นสมมุติมี คนเสียชีวิตอ่าเป็นญาติใครก็ตาม แล้วคนเล่าอ่ะเล่าไปยิ้มไปหรือหัวเราะเพื่อทำให้บรรยากาศดีตอนนี้ก็จะไม่รู้ก็จะหัวเราะกากมาเลยเขาบอกทำให้แบบเด็กๆถูกแกล้งเยอะมากจนกระทั่งโตขึ้นมาถึงเข้าใจว่าอ๋อ คือเรียนรู้ด้วยการจำนะว่าเอออันเนี้ยคือแบบไม่ควรทำ คือในเรื่องเราก็เลยแอบคิดเองดิฉันไม่ใช่หมอนะคะบอกก่อนแต่ว่าแอบคิดเองว่าน้องผู้หญิงคนนี้จะมีอาการแบบที่เพื่อนตัวเองเคยเล่าหรือเปล่าคือว่าไม่รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของคนน่ะเพราะนั้นสิ่งที่เธอจะทำได้ดีมากคือการรับคำสั่งและทำตามคำสั่งเท่านั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบ คือสมมติถูกนายจ้างบอกนะคะก็คือเจ้าของร้านร่มเนี่ยบอกว่าให้ทำนี่นี่ให้หน่อยกับลูกค้านี้ ถ้าลูกคนที่แบบจ้างอะถึงเวลาจริงแบบให้ไปส่งเพิ่มขับรถไปเพิ่มไม่ทำค่ะเพราะว่าฉันถูกมอบหมายมาให้ทำเท่านี้จบ ในมุมนึงมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าหล่อนตัดฉับแต่เราเข้าใจคนแบบนี้เอาจริงๆมันก็คือเป็นแบบนิสัยส่วนบุคคลเอางี้จริงๆนะทีนี้ งานแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่เหมาะแก่สังคมผู้สูงวัยมากนะคะแล้วก็เป็นยุคที่ใครหลายคนที่ไม่ว่างเนี่ยก็อาจจะจ้างคนมาทำหน้าที่เหมือนทำหน้าที่ลูกกันเนาะแทนนะคะซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเออ นางดูไม่มีความเห็นอกเห็นใจจริงๆเช่นสมมติฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เธอได้รับหน้าที่แค่มาส่งหญิงชราเหมือนเธอก็คิดนะเธอก็มีแบบคิดนิดนึงว่าต้องกางร่มให้ไหมหรือของตกต้องหยิบให้ไหม แต่ก็มันก็นอกเหนือหน้าที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าคนบางคนน่ะลูกค้าบางคนก็เข้าใจบอกว่าเออมันก็คือ just a job เนาะ ก็ฉันมาส่งเธอแล้ววันนี้ไม่ต้องเฝ้าแต่ลูกค้าบางคนอ่ะต้องไปอยู่เฝ้าเผื่อมีนู่นนี่นั่นแบบเป็นลูกค้าที่แบบนอนอยู่บนเตียงอะไรแบบเนี้ย ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจแล้วก็เหวี่ยงเธอสารพัดแบบยกตัวอย่างเช่นมีคุณลุงคนหนึ่งว่า สมมติบอกว่าฉันเกลียดเธอนางก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะฉันก็เกลียดคุณฉันก็ไม่ชอบคุณเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ <laughs> คือแบบเออสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าบางคนอาจจะรับไม่ได้กับ คือมันก็เป็นบริการที่ดีอ่ะหรืออาจจะเป็นบริการที่จำเป็นด้วยซ้ำเพราะว่า คนชราหลายท่านเนาะในข้อเท็จจริงของสังคมญี่ปุ่นจากเรื่องนี้ที่อ่านก็คือว่าเขาก็ไม่รู้จะแบบให้ใครมาดูแลคือลูกหลานไม่ว่างจริงแล้วจ้างไปแบบนี้ปลอดภัยแล้วแบบหล่อนเป็นผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยหล่อนกำลังอยู่ในช่วงยุคเปลี่ยนผ่านที่แบบว่าสามารถแบบอ่ะเกิด ล้มหรืออะไรแบบเนี้ยก็ไปนั่งเฝ้าไข้ได้แล้วก็ทำตามคำสั่งจริงๆ เพียงแต่ว่า <laughs> คือสำหรับเราเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออ ถ้าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนบริษัทได้คงอยากเปลี่ยนแต่เผอิญว่าในเรื่องเนี่ยมันก็เป็นสังคมแบบเชิงแคบนะคะแล้วก็คนก็จะมาจ้างจากร้านร่มเรื่อยๆ คือเรื่องมันก็ดำเนินไปคือวันนี้อาจจะแบบเมาส์สั้นๆหน่อยทุกท่านเพราะว่า มันก็จะเป็น หนังได้นะถ้าพูดถึงนะถ้าทำเป็นหนังทำได้แต่ก็จะเป็นอะไรที่เนิบๆว่าเอ้ยแต่ละวันเนี่ยฉันได้รับภารกิจอะไรมาแล้วฉันก็ทำตาม แต่เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือก็เลยแอบไม่เชื่อนิดนึงว่าเฮ้ยจริงๆเธอก็เป็นคนมีหัวใจนี่แหละเพียงแต่เธอไม่รู้หรือเธออาจจะไม่เข้าใจตัวเธอเองว่าสิ่งเหล่านี้มันเรียกว่าการเริ่มมีหัวจิตหัวใจยกตัวอย่างเช่นคนป่วยเนี่ย ถ้าเริ่มมีอาการหนัก แล้วเนี่ยบางทีเธอก็มีความคิดว่าเออหรือว่า เราควรจะแบบ ให้ความสนใจเป็นกรณีพิเศษดีนะอะไรแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไงเธอก็ไม่แน่ใจว่าความรู้สึกเนี่ยมันคืออะไร แล้วสุดท้าย เธอเนี่ยข้อดีของเธอเลยนะ หลายคนเขามีความลับความอึดอัด บางทีแบบแม่ลูกไม่พูดคุยกันมาไม่รู้กี่ปีอะไรเงี้ย ลูกไม่ให้อภัยแม่ แต่ก็ยังมีความเป็นห่วง โอ้มีความเว่นเวอร์เนาะ ก็เลยจ้างเธอเนี่ยมาดูแล แต่ว่าเธอเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออมันคงมีอะไรผิดปกติสักอย่าง แต่ด้วยความว่าเธอเป็นเธอไง ฉันไม่ถาม เธอไม่อยากบอก ฉันก็ไม่ถามนะ หรือแม้กระทั่งมีคนถามว่าไม่อยากรู้เหรอ เออไม่อ่ะ ก็เธอไม่อยากบอก <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะแบบวนไปอย่างเงี้ย แต่มันให้ความรู้สึกว่า ข้อดีของเธอเลยนะสำหรับเราคือเธอยังอายุไม่มาก หมายความว่ายังมีโอกาสที่จะแบบเปลี่ยนการงานหรือว่าทำตัวให้แบบมีงานประจำอย่างมั่นคง คือมันก็มีบางช่วงที่เรามีความรู้สึกว่าอ่ะ เริ่มถดถอยแล้วนะ คนอาจจะแบบเหมือนเจ้านายอาจจะบอกเอองั้นเดี๋ยวเราพักงานนี้ไว้ก่อนเนาะ เธออาจจะมีช่วงที่แบบอ่ะเหมือนเหมือนว่าจะว่างงานเนาะ แต่สุดท้ายก็ถือว่าเป็นโชคดีแหละ หล่อนก็ได้งานมาเรื่อยๆ คือตัวคนเดียวก็จริงนะ เพียงแต่โชคดีที่อยู่ร้านร่ม เจ้าของเองก็เข้าใจนิสัยลูกจ้าง ก็คือไม่ได้ยุ่งกันขนาดนั้น แต่ว่าเผอิญว่ามีแบบต้องเรียกว่าตัวจุ้นเนาะ ก็คือคนที่แบบชอบเจ้าของร้าน ซึ่งตอนแรกก็มาหึงเธอ แต่เธอก็รู้สึกว่ามิจังก็คือแบบสายชิลจ้ะ don't care world นะคะ จนตอนหลังก็เข้าใจแหละว่า อ๋อ โอเค มิจังมันเป็นคนอย่างเงี้ยเนาะ สุดท้ายก็เลยเหมือนกับได้ผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย เหมือนมาดูแลเธอเองอะนะ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้โชคดีจังเลยในเรื่องนะ แม้ว่าเธอจะพร่ำบอกว่าเธอไม่ได้แคร์ใคร เธอทำตามหน้าที่ แต่สำหรับเราเรามีความรู้สึกว่าในเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นว่าหนึ่ง เธอมีคุณค่าแก่สังคม ง่ายๆคือแก่ชุมชนที่อยู่บริเวณรอบข้างของเธอนะ แล้วก็เธอปลดทุกข์ให้กับลูกอีกหลายคนนะ ให้กับญาติๆอีกหลายคนที่ไม่สามารถตามไปดูแลโดยเฉพาะผู้สูงวัยผู้สูงอายุได้นะคะ เธอก็ทำหน้าที่นั้นได้อย่างไม่มีที่ติ เพียงแต่อาจจะแบบเป็นเวอร์ชั่นแปลกๆหน่อยเท่านั้นเอง แต่ในที่สุดแล้วเราก็จะเห็นการเปิดเผยท่าแท้ของเธอที่มีความ soft ขึ้นไป แล้วก็เป็นโชคดีของเธอนะในท้ายสุดว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอเองก็กลับถึงแม้จะดูเหมือนไม่แคร์ใครในสายตาคนรอบข้างเนาะก็กลับมีคนแบบเต็มใจที่จะมาดูแลเธอ เพราะว่าเธอเป็นเธอแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้วันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เมาสั้นนิดนึงเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยนะคะว่าที่ผู้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ไปอ่านกันต่อว่ามันเป็นยังไง มันก็เป็นพูดยากว่ามันเป็นเรื่อง feel good นะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบอ่ะมันมีความปริศนาอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็เป็นคนแบบอ่ะสุดท้ายก็ได้ตอบโจทย์นั้น แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวเรื่องนึง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อคำถามที่เราตั้งก็ได้ว่า เอ๊ะ เราสามารถที่จะพึงพอใจกับชีวิตเราได้ไหม ถ้าเราแบบไม่ได้ทำงานที่มีความมั่นคง เงินก็ไม่รู้ว่าจะมีเก็บเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่มันมีคนอยู่บนโลกนี้จริงๆที่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เขาก็เพียงแต่ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แค่นั้นนะคะ โอเค ฝากฝังกันไว้นะคะ กับเรื่องราวของร้านร่มบริการกาแฟและรับจ้างสารพัด สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ